ิกิตติมันตังยัสสตินังกัตามาเวทสันตรังปุตตังปภาเจนติอาตูตะกลงมาตาเปติภัรังทันตุงปุเรเชษถาปัจจายังกัตมาเวทสันตรังปุตตังปภาเจนติอาตูตะกลงลัญโยหิตังเหวะทิตังญาณิตังสักขีนังกิต,าางตังตัต๊ก ัสสะรัตชะสะกัตามะเวพพเทสัตระวุตังภาปปพาเฉติอัตูุสักันติมัทูเนวะปลิตานิอัปภาวะปติตาชะมาเอวังเหตสติเตระถังปพาเชติอัตูุสกักกานทังโสนิขณะปตโตวะปละละลัตตนิอะนุทะเกออปะวิทโท มัจเจหิเอโกราชาวิษัันยตีต่างต่งภูมิมหาราชาอัโศเทมาอุปััจพามานางสิกวีนางวัจนาปภาเชสิอัสุสักกันตีทัมัสสาปาจิตังกุตเมงสิวีนางวินักยังทักชังปภาเชมิ กังตังปานาปิยาะะโรทิเมติยัตตาปุเพชะชะคานิกณิกาลาวะปุพิตายายันตามนุยายันตีตว่าเทศโกวะคำนิตติยัตสัปุเพนิกกณิกาลาวะปุพิตายายันตานุยายันตี ตวะเทโกวะพมพ an ani, ani aw awa, an สสิสติยสะพุเพอนิกานิกานิการาวะวนานิวะยายันตมานุยายันติตวายเวตตวาชะเชเทวโกวะพมพิสติอินทะโภปก,กันนะกะวันนาภาคันธาลาปัทุกัมภลายายนตมานุยายันติ สวา,วาสเชตโกวะสัคมัสติโยปุเพหัตินายาติสิวิกายะละเทนจะจักสวาชดิเเรสันตโรราชากัาง้งทัชติปัต,ติโกกั้งจันทนะลิตตังโพนัจะขีตับปะโพธโนขาลาชินังปัลสันชาขาลิกาขันชา ลิสิกัตมานาพิหะลิยันติกาสาวาอาชิกนานิจักปวิสัตถ์ภะหาลัญยักัตมาจิรังนะพัชเรกระทังลุกจิรังราเทติราชาปภะพิตานารากระทงังอุตตมายังกิรังมัตีปริทะเหตสติกาสิยานิปัทาเล ตวาโคมะโกธุมภารานิจกักรุตจีรานิชาเรติกัทถังมัสยิหาริสตีไวยหาหิปริยายตวาสิวิกายละลเนาจนะจักตากัทชะอนุจงังคีปัทถังคัทช,ชติ ปฏิกายสมามุทุตลาหัาจละนาวะสุเขติตาสากัจฉะอนุจังคีปัทถังคัจจติปฏิกายยสามุทุตลาปาราจละนาวะสุเขติตาปะทุกขาหิสุวรรณาหิปีละปานาวะคัจจติสากัจฉะอนุ ขจังคีปัฏฐานพัชติปติกายาสะสกอิทีสหัตสัสะปุระโตพัชติมาลินีสากัทัชะอนุจังคีวะนางพัชติเอกิกกายาสาติวายะสุตวานะปา,าุงอุตรสะสเติอุเรสากัทัชะอนุจังคีวะนางพัชติ พีรุกายาสาอิทธสะโพตัสษะอูรุกสะปวัตสโตตุตวาน,านาะนทโตพีตาวาลินีวะเปเวทสิสากทัทจชะอนุจัมปีวานังคัจจติทีรุกาสาภุมีปะตะบุตาาตาวะสัญญพิตวาสุลาวะกังกิรังภุเกนะชาย,ยิตสัง สุญญ์อาคาม,มิกลางกรังสัพุณีหัตถปุตวานะสุญญงทิสวาปุลาวะกังกีสาปทุกะวิสามิพิเยปุเตอปัดสตีสาปุณีหัตถปุตตะวะสุญญ์ทิสวาปุลาวะกังเตนะเตนะปะทาวิสังปิเยปุเต อาปัตติกุลุวีว,วะทักตัดฉาปาสุญยังทิสวาปุลาวะกังเิรังทุกเขนะชายิสังสุญยังอาคมนิมะกุรังกุลุลีวะทักปัดฉาปาสุญยังทิสวาปุลาวะกังกีสาปัญภุพวิสามิปิเยปุเตอาปัสสติกุลุวีวะ หัดฉาปาสุญญยันิสวาตุลาวะกรงมเตนะเตนะปทาวิสังปิเยปุเตอัปัสตีสาณูนะจากะวากิงวะปลละสัตตมิงอนูทเกจิหลังคุกเคนะชายิสังสุญญายัอาคามิบังตุลังสาณูนะจากวากีวะปัลละัตตมิง อินทกเกกีสาปัญทุกพวิสามิพิเยตุเตอปัสตีสาโนนะจกากวาวลีวะปละสัตตมิงอนุธาเกเตนเสนะปะทาวิสังปิเยปุเตอปัสตีเอวันจะเมวิระปันติยาราชาุจางอัทูสกังปภาเชตีจะนางรัฐามันเยเทศสามิ ชีวิตันติสมถังประก,กาศเดนโตสัาอาหารตัสาลาลาปิตังสุตวาสภาอันเตปุเลองกุพาหาปะไขหานปะกันผงส,สีวิกัญยาสมาคตาสาลาวะสัมปะมัทธิตามารุเตนะปะมัทธิตาเสนติปุตตาจาักรา,าจาเวสันตะนิเวสนเนโอโทโ ภุมาลาจาักเวสิยนาจากานาหาหาักรพามานามพาหะปัจไหหะปัจกันทุงมเวสันตระนิเวศเนทคัตถา,าโลคาอดีิกันถาดติกาปฏิกาละกาพาหาปัจไหหะปัจก,กันทุงเวสันตระนิเวศเนยตโยรัตยาวิวัตเนยทุลิยัตุขมา นางปฏิอัฏฐเวันตรโรราชาทานางปตุมอุปาคเมวัดพานิวัากามานางโสทานนางเทธาวาลุนิงโพชณะถีนางสัมมัตเทวะประเวสฐามาักิติวิภิกเกเหธายิธาอิธาระเตประถาอันนาปานนัพัชติปฏิปูชิตาเ,ททาเตสูต มัตตาอิรันตาวะสามปะตันติวะนิพภก,กานิคมันเตจะหาหลายเทสิวีนางรัชวัฒเนอนเจช,ชุงวัตะโ,โลกลูขังนานานพระราท่านางผู้มังยะขาเวาสันตารังรัชกาปพาเยนติอักภูสกังอเจช,ชุงวัโโกโกรูขัง นาณาพัมลัคถาทานทุม nah, nah, ังยถาเวสันตลังลรสาปพาเจติอสูสังกาหอจเจชธุงวัตโกลุขังสัพพกามะทารังทุมังยถาเวสันตลังลรสาปพาเจติอสูสังการอจเจตธุงวัตโกลุขังสัพพกามะรหัส หาลังยะถาเวทสันตลังละขาปภาเจนติอาตูตะกัรเยวุษาเยจัตทหาราเยจัมมัชิมาโภดิสาทาหาปภไกหาปภักกันุงนิขะมันเตมหาราเทสิวีนางละชาวัฒเนอันเฉถุงวัตโพรุขังนานาพระษะทงัง มุทังยะถาเวสันตังระถาปพาเจน <ics> ติอตูสกังอัดเชถุงวัตโลุขันนานาภะละทังทุมังยะถาเวสันตังระถาปพาเจนติอตูสกังอัดเชถุงวัตโลุขังสัพะกามะท้าทังทุมังยะถาเวสันตังระถาปพาเจนติอตูสกัง อัจเจฐุงวัตโมลุขังสัพพกามละสาหังยะถาเวสันตังรัฐาปภาเยนติอตูสกังเยวุทาเยจะทะหาราเยจะมัชิมะโปิสาพาหาปกัยหาปกันทุมนิคัมมันเตมหาราเจติวีนังรัฐาวัฒเนอติยัคาเวสวรลาอิทา พาราจาราทิโนพาหาปักไหหะปักคันธุงนินิขมันเตมหาราชสิวีนางรัฐวัฒนเนทิโยปิสัทธาปักกันธุงยาตาัมปินักเทเัอสุงนิขัมันเตมหาราเจสิวีนางรัฐวัฒเนเยพรมมนาเยจัสัญนาอันเยวาปิวะ นิพพกาพาหาปังจัยหะปักจัดปักันทุงอะธัมโมกิระโคอิติยะถาเวสันตโรราธาชยะมาโนสกเกปุเลสิวีนังวะจนัดเถนะสัมหารัถานิรัชติสตาหัติสเตทัตวาสภาลังกาละภูชิเตสุวันณนะกัตเถมาตังเกเหมะกับ ปานิกวาสเสอาลุยเฮคามะนิเยพิโตมะรามปุกตปานิพิเอสาเวสันตโรราชาสัมหาลัทธานิรัตชติสต,ตาอัตสัตเตทสตวาสภาลังกาลภูสิเตอาชานิเยจัชาติยา สินทเทวสีคพาหาเนอาลุยเทหามะนีเยพิอินทิยาจาปทาลิพิเอสะเวสันสโลราชาสัมหาลัทธานิรัชดดสตาลัทธะสเตสตวาสันทเทปุติทัชเเทตีเตอโคปิอวยยักเกพภาลังกาละภูสิเต อาลุยเหขามะนิเยพิจาปะหดเถหิจำม,มิภิเอสัเวันรโรราชาสัมหาราฐานิรัชติตตตาอิศีสเีนัตาวาเอกะเมการะเถติตาสันนัทานิขราาชูหิตุวันเนนะอัลังกะตาปิตาลังการาปิตาวัชาปิตาละ พระนะปูติตาอาลารับปักมุขขาสัสุราสุสัญญามนุมัชิมาเอสะเวสันตโรราชาสัมหารัชิรัชติสตะเทุสตะต,ติทัตตวสภากังสุปาริโนเอสาเวสันตโรราชาสัมหารัชิรัชติสตะทตาสีสะเตหัตววสตะ สัตาตาสัตตานิจเอสเวสันตรโรราชาสัมหาราัฐานิรัติจิหัตถีอัคเษรเถทัตวานาริโยจักอัลังกตาเอสเวสันตรโรราชาสัมหาราัฐานิรัติิอัตาสิยังพิสนางพิสนกังตัาสิโลมังสนัง มหาทาเนปตินนำหิเมธนีสมกักัปทาตถาสิยังพิงสนกัางตถาสิโลมหังสนังยังปัจชลีกโตราชาสัมหารัฐานิรัชตีติเออเทถาวัตติลัทโทตุมุโรเพราโวมหาทาเนนะตานีหะรันติปุณทานังทัาติ โสติตมัทังประกาศเซโตตถาอาหาเตสุมัตากิรันตาวะสัมปะตันติวันนีพ้พระกานิขบันเตมหาราชาสิวีนางรัตถาวัฒเนติตมัทังประกาศเซโตตถาอาหาอามันตยิชะราชานางสัญชะยยัง รรมิกังวาราอวะรุตทติมังเทวะวังกลางพัชฉามิปัปพระตังเยหิเกหิมหาราชาภูตาเยจัพวิสเลอติตาเยวะกาเมหิพัชชนติยามาสาธานังโหหังสเกอภิสสติงยะชะมานโะสเกปุเลสิวีนางวจานัต เทนะสมหารฐานิรัจหังอคันตังปฏิสเสวิสังวะเนภาละมิคากินเนนะคคะทีปินิสเสวิเตอหังปุญญานิโรมิตุมเหปังอัมหิสีธะถาติอนุชานาหิมังอมะประัชชามามะลุจติโสหังสเกอภิสตสิง ยะชะมานตสเกบุเรสีวินังวจะนัตเถนะสัมหารัชานิรัชหังอคันตังปฏิเตวิสังวเนภารามิหากินเนขคะ,คะสีปินิเตวิเตหังปุญญานิกโรมิวังกังจฉามิปภะตันตีอนุชาณามิตังกุตตะปภะชาเตสาม,มิตุอายันจะมักี กันลยาดีสุกัญญาตนุมัชิมาอัจฉกตังสหุตเตหิกิงอัลเยกลิสสติตินาการกามาทาสีปิอัลยังเตนุมุสเหสเจมาอัจฉติอะเนวตุมสเจเนชติอัจฉตูหีตามัทังปะกาเสนโตตถาอาหา ตัตโตขุนหามมหาราชายาจิตุงปฏิปัจฉะมาวันธนะสมาลาเทละโชชันลังอัธาละยิกาติยานิปัทาเลตาวาปุสจีรังอัธาะยินทุกโขวาโสอัลยัตตมิงมาหิตะวังลักทีเนขมีติตมะพวิสาชาสุตีมัทีสัพพังคะ โสพนานาหันตังสุข,ขามิเฉยอ,อย่างยางเมเวสันตาราังวินาตามะพระวิมหาราชาวิสีนางรัฐวัฒโนอิงคามัธินิสาเมหิวเนเยโอนติมุตสหาฟังหูกีตาปัตังขาจัดมักกสามทุมักก,ก,กิกาเตปิตังกถา หิงเสยยง,งตันเตสุขสรางสิยาอปรเรปัสสัตนตาเตทีนูปนิเวทิเตสตปาอชักฆลานามอาวิสาเตมหับะลาเตม,มนุสังมิคังวาปีอปิจาสันนับาตังปลิภิตตวาโคเกหิวสัะมาเนติอัตโนอันเยปิ หาชักกิโตกิโนโอัฉานามะขะมันทิกานะเตหิปุงลิโสทิโถรุขมาลุยหามุจติสังคัตตยัญตาสิงขานิติคข,ขานิปหาลิโนมหิสาวิจารันเศระนาทีโสตุมพรังปฏิทิศวามิชานังอยู่ขานิทวัง สันจะดิตังวเนเทโนวะวัชชะคิพภาวะกัถามัิติกริสตตีคิสวาสัมปักติเตโคเลทุกมันเเคสุปรัสวังพระมเมอะเขตสัญญายะเยมทัทิพวิจันเตพระหัพยังจาตาวังติวายะจุตวานะภวุอุจจะตะเรภุเร สาตวังวังการอนุปตากถังมัททิกริสติสิเตมัชฉันติเตกาเดสนิสินเนสุป,ปักคิสุสุนะเตวะพระหารยังตถาจิณตังโุมิชักสีติพมาพรวิลาชาปุตติมัทคีสัพพังทัก โสพนายานิเอตานิอัคาสิวเนปฏิขยานิเมสพานิอภิส,มสามโพสังคขันเยวะเทสะพ,พ,พ,พักกาสงมุสังโพกาลิกังปุสีรังมุชะปพัปชังปุรสาปุกหนูทักเหตสามิหน้าสะเหตสามิทุนยะทุนัยา พรหูหิวัตรจริยาหิกุมารีวินทเตปฏิอุทะรัสุป,ปรโรเทนะโพหันเวทะเนนะจกักอคคิสสะปาริจักิยายะอุทะคุมมุชเนนะจักเวทัพยังกะกุตังโรเกคันฉันคัฉันเยวะลัทธิสภะอปิสาโหติอปัโตโตกุชิทังปริทิ จุงโยนางหัตเทขเหตตวานะอากาบังปริพัทติเวทัพยังกัตุกังโลเกคัดฉันเยวะละเทสภะ,ะเกสตักขหานะมุเขปาภุมยาจักรลิตสุมพนาทัตวาจกโลปักกรมะติภุงทุกขังอนัปปังเวทัพยัง กัตตุการโลเกคัดฉันเยวะและเทสะพะตุก,กัดชวีเวทะเวลาทตวาสุพัสพมานิโนโอากามังปริพัทันสิปุลันปุญกันเจวะวา,าัสาเวทัพยังกับตุการโลเกคัดฉันเยวะและเทอภะปีญาติกุเรผีเจกังตับปั โชตเนวสังเนวาติวากะยังนักรับเภหาตูหิตะกิเกหิะเวทัพยังกัตุก,กันโลเกคัดฉันเยว,วะรัะเถสภะนักคานักทีอนุถกานักังรักถังอลาทิกลางอิถีปีวิทาวานักษายาปีมะชัาพาลโลเวทัพยังกะตุ กังโลเกคัดฉันเยวะและเถสภะทัชโชรัตสสะปัญญานังทูมโมปัญญานะมัคคิโนโราชาลัทสสะปัญญานังภักขาปัญญานะมิทิยาเวทัพยังกัตุกกังโลเกคัดฉันเยวะและเถสภะยาทลิทธิมะิทธัสสะอัฏาอัฏคัสสะกิติมาตังเว เทวาปสังสันติทุกขกังฮิกรโรติสาสานิการอนุพันธิสังสัทากาสายะวาสินีปภัพญยาปิอภิชันตยาเวทัพยังกตุกิตธิยาอปิสาขาละปะลิยันตังพหูวิตตะัทะรังมะหิงนานา,นา,นาลตนะปะลิปรูรังนิเทเวสันตลาลังวินา กระทานนุตตาสังหัตยังลุคาราวัติจิโยยาสามิเกทุกหิสัมหิทุกขมิฉันติอันตโนนาหังเทวาอิกฉันติสุขมิฉันติอันตโนเยนะคติโตโตราชาเตนะคัจฉามิกิติมานิขะมันเตมหาราชา สิวีนังรัตถวัฒเนตมหางอนุพันธิสังสภกามัทธโทหิเมติสัมะพรวิมหาราชามัตถีสพังคัโสมนาอิเมเตสหราภุลาชาลีกันหาจินาบจุโพรนิกิปัลัคเนกัตษามะยันเตโพสยา มาเสตมะพระวิลระชุจีมัตีสัพพะข้าโสมนาปิยาเมบุกาเทวชาลีกันหาทินาจุโขตายมหังตัตถารัตมิสันติอลังเยชีวิโสกิณติสมัสชวิมหาราชาติวีนางรัตสาวชนโนสาลีนะ โมทังพุตวาสุจิบางสูปเสจะนางลุกข่าผัานิคุญชนตากรหังกาหันติธารกาพุตตาวาสสะปะเดกังเสโสวันเนสตะลายทิเกลุกขา่าปัดเตโซคุนชนตากระถังกาหันตีธารกากาสาญานิปราเทศดวาโขมะโกทุมพระรานิจาน ปุาะจีรานิทาเลสากะถังกาหันติธารกาวันหาหิปริยายิตวาวิสิกายะรเทนะจาปัฏิกาปริทาวันตากระถังกาหันติธารกาอุตาพาเดสยิตะวานะนิกวาเดปุสีครับผัดเพล สยันตาลุขะมูลัสมิงกะถังกาหันติทารกาปลังเกสุตยุตวานะโหนะเกจิตตะรสันตเถสันตเตสสยันตาติละสันทะเลกถทังกาหันติภารกาคันติเกนะวิริเบตวายอัคระะจันทเนนะจา ละโชรัญชานิลาเทตากถังกาหันติธารกาจามารีโบละหันเถติวิชิตตังคาบุเขติตาบุขาทังเสหิมากะเสหิกถังกาหันติธารกาติตมัตถังประการเนสโตตถาอาหาพมะตามะพรวิราชปุสีััสีสัพ พังคบโสพนามาเทวปริเทเวสีมาจะาตวังวิมโมอาหุยธามายังพวิสามิตถาเหตุสันติธารากาอิทังวัตวานาปกามิมัตีสังพังคโสมนาสิวิมเขนะอเนวติปุเตอาทายัต รักนาสโตเวชนส,สโรราชาธานังคตวานะัติโยนปีตุมาตุจกวันทิตวากัตวาจะนางปะทักกินนางจาตุวาหิงแระถังยุต,ตังสีฆะมารุยหาตินสะวังอาทายะอุตตะทาลังจัก ควางกลางปายาวิตะพัสสันติตโตเวทันตรโรราชาเยนาติปะหุโกชนโนอามันตะโกตังขชามะอโรคาหนตุยาตโยตินิขมิตวานะนัครานิวัติตวาวิโลกิเตตทาปิปัทวิงกัมปีสิเนรุวนาวะกังสัก,กาติอิ อิงคะมัตทีนิสาเมหิลัมมะรูปังวะทิสติอาวาโสติวิเตตสะเปติกังภาวนังมะมันติสมัตถังประกาศโตตถาอาหาตังธรรมนาอันวัคบ,บุงเตตังขัสเตอาญาจิตสังยาจิโยปติ ยาเทสิจตุนนางจตุโลหะยาตีอิคะทันทิมันทินิสาเมหิจิตะรูบังวะพิสติมิคาโลหิตะวันเนนะท่าคิดนัสสาวหันติมันติอัตเถถะปัญจโมอาคาโยนางรัธรรมะยาจธาตัสสะตังปฏิยาเทสินะจะสะ ปะาโตมโนตะโตเวทนตโรราชาโอโรเปตวาสกังช้นางอัศายติอัศรถังพรามนัสสะพระเนวิโนติตะวังมัธิกันหาที่นางคันหาหิละภูกาเอสาอนิทากาอหังชาลีคันหิสามิข้ลุกโกพาธิกโกหิโสติตรรถังปกาเเนโตสัทถาอา ราชากุมารละมาทายะราชกุตีจักทาริกังสามโมทะมานาปักกามุงอัญญะมันจักปิยังวัาตีทานะกันธาคาถาทานาการ,ากรอันประกรอบด้วยสองร้อยเาวคานิติตาจบแล้วในทานาการนี้ว่าด้วยพระเวสสันดร ให้สัตสตะกะมหาทานแล้วจึงพาพระมัตรีพระชาลีและนางกันหาไปทูาลาพระราชาิิดามานดาแล้วก็พากันขึ้น,ร,นรถไทยราชจะรถเสด็จออกจากพระนครในการนั้นแล